เอาใส่หุ่นแจ้งได้นะคะ
ซึ่งกับกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับผมพันตำรวจโทนะครับกิติพงศ์แล้วก็อมฤตโอรานสารวัตรกองกำกับการ4กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นำกำลังจับกุมนางสาววรนะครับขอสงวนชื่อและนามสกุลนะฮะผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็บันทึกสื่อลามกเพื่อการค้าตามกฎหมายอาญามาตรา 287 นะครับพร้อมของกลางครับโทรศัพท์มือถือภายในเนี่ยมีไฟล์คลิปวิดีโอลามกแบบหนึ่งแล้วก็สลับคู่หรือว่าร่วมเพศเทียมกันจำนวนมากรวมถึงนะครับเสื้อผ้าที่สวมใส่ในการถ่ายทำวิดีโอและอุปกรณ์การถ่ายทำอีกหลายรายนะครับโดยจับกุมได้ที่บ้านพักที่ย่านหนองแขมกรุงเทพมหานครเลยนะฮะสืบเนื่องจากเจ้าที่ตำรวจได้สืบทราบว่าผู้ต้องหารายนี้เนี่ยมีพฤติกรรมตั้งตัวเป็น
อันนี้ที่ปักตะกร้านะคะตัวแรกนะคะตัวแรกเป็นเสื้อปัดเชียงรุ้งพื้นสีครีมนะคะลายสีชมพูอ่อนค่ะ เสื้อปัดเชียงรุ้งนะคะเทปรอบตัวนะคะด้านหลังประมาณนี้ค่ะ ด้านในอัดกาวทั้งตัวนะคะด้านหน้าค่ะเสื้อเป็นแบบเชือกมัดนะคะสามารถมัดเข้าเองได้เลยนะคะ สั่งขนาดไซส์ตามอกได้เลยนะคะ ใครอยากเผื่อแขน แจ้งอกเผื่อได้ค่ะ อก 32 S 34 ลง M ค่ะ
sex creator ครับนัดคนแปลกหน้ามาร่วมหลับนอนแล้วก็ถ่ายทำคลิปวิดีโอขณะมีเพศสัมพันธ์ถึงขนาดไปแพร่เผยแพร่ในกลุ่มลับนะครับเพื่อเรียกเก็บเงินค่าสมัครสมาชิกเข้าชมในราคา
ถ้า รอบแขนได้อย่างอื่นได้นะคะตรงอกสามารถมัดเชือกเข้าได้ค่ะอันนี้ลายแรกนะคะ พื้นสีครีม ลายเสื้อสีชมพูอ่อนค่ะ
159 บาทต่อคนนะครับเจ้าที่ตำรวจจึงเร่งรวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลออกหมายจับก่อนจะนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านพักนะครับจนนำมาสู่การจับกุมตัวได้พร้อมกับของกลางดังกล่าวจากการตรวจสอบผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเป็นแอดมินกลุ่มลับจริงนะครับโดยคิดค่าสมัครสมาชิกเนี่ยเพื่อเข้ากลุ่มลับในราคากลุ่มละ
ต่อไปนะคะเสื้อปัดเชียงรุ้งเชียงรุ่งนะคะลายต่อไปนะคะ จะเป็นสีแดงเข้มค่ะ สักครู่นะคะ ใครอยากดูแบบอื่นแจ้งได้นะคะเดี๋ยวอันนี้ขอไล่งานเสื้อปัดเชียงรุ้งให้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวจะไล่สีครีม
59ถึง 159 บาทนั่นเองนะครับผม
สี่ลายให้ดูก่อนนะคะสีครีมลายที่2นะคะเป็นลายสีแดงเข้มนะคะ
ถูกต้อง แล้วก็ทำมาแล้ว 2 เดือนมีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่รู้ไหมฮะ600 กว่ารายครับ
ในลายจะเป็นดอกแบบปักนะคะสีชมพูสลับสีแดงเข้มกับสีเหลืองด้านหลังเป็น
มีรายได้รวมกว่า 100,000 บาทด้วยนะ ถูกต้องนะครับผม
แบบนี้ค่ะ ลาย
โดยคลิปวิดีโอที่นำเผยแพร่ในกลุ่มลับเนี่ยเป็นคลิปหรือว่าคอนเทนต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเองโดยนัดคู่ขาจากกลุ่มลับซึ่งมีรสนิยมต่างๆเนี่ยมามีเพศสัมพันธ์แล้วก็บันทึกวิดีโอแล้วก็เผยแพร่ในกลุ่มโดยคู่ขาบางรายเนี่ยไม่ทราบว่ามีการบันทึกวิดีโอด้วยก็คือแอบถ่ายนั่นเองนำไปเผยแพร่ในกลุ่มซึ่งต้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
เทปรอบตัวรอบแขนรอบคอนะคะ อันนี้ สีครีมลายที่ 2นะคะ คู่กับผ้าถุงประมาณนี้ค่ะ คู่กับสีครีมก็ได้สีชมพูก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะสีครีมลายที่3 นะคะ
ก็คืออันนี้มันผิดเหมือนแบบว่าเหมือนกับแอบถ่ายเขาแล้วก็มาปล่อยทำการทำธุรกิจ
ถูกต้องครับผม
ต้องไหมครับเขาไม่ได้สมัครใจด้วยแต่ก็เป็นกลุ่มลับ
ใช่ตำรวจก็
เสื้อปัดเชียงรุ้งพื้นสีครีมลายที่3 เป็นลายสีโอรสนะคะเข้ากับเสื้อเข้ากับ
กลุ่มลับก็คือเอาง่ายๆทุกวันนี้เป็นกลุ่มลับเหมือนกันหมดก็คือใครจะสมัครเป็นสมาชิกก็ต้องเสียเงินเข้าไป
ใช่ครับ
ลายผ้าถุงสีครีมเลยค่ะ
159 บาท
ท่านผู้ชมครับอีกข่าวหนึ่งที่คนติดตามกันเยอะพอสมควรคือข่าวของหมอแอร์
ด้านหลังนะคะลายเสื้อใกล้ๆค่ะ เป็นดอกแบบปักนะคะ
หมอแอร์ถูกต้องค่ะแล้วก็รวมกับพวกของเขาด้วยความที่ทางอย.เองมีความสงสัยเรื่องของการสั่งซื้อยา
สวยมาก คู่กับผ้าถุงไทยเขินเชียงตุงค่ะ แบบเขินเชียงตุงค่ะ
ซื้อยาอัลปราโซแลมหรือว่ายานอนหลับเนี่ยแหละค่ะบางคนก็จะรู้จักในชื่อยาสีสาวแบบนั้นใช่ไหมคะปรากฏก็มีการสืบเช็คกันไปหมอแอร์เป็นคนสั่งการแล้วก็จากตอนแรกเนี่ยเริ่มปีแรกเนี่ย1 ล้านบาทหลังจากนั้นขยับขยายไป3 กิโล15 ล้านแล้วก็มีการใช้ชื่อคนตายอย่างสวมชื่อรับยารวมไปถึงแอบอ้างชื่อคลินิกต่างๆมี12 คลินิกเพื่อที่จะเป็นการสั่งซื้อยามาปรากฏว่ามูลค่าที่ตำรวจตรวจสอบมา 400 ล้านนะคะ
แบบนี้ ลายนี้เข้ากับผ้าถุงเชียงตุงมากเลยค่ะลายดอกสีโอรสเหมือนกันเลย ประมาณนี้นะคะสวยมาก ใกล้ๆนะคะอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นพื้นสีครีมนะคะลายที่ 3 ค่ะอันนี้ที่ปักตะกร้าเลยนะคะลด 10% เหลือเวลาอีกแค่10 กว่านาทีนะคะเดี๋ยวครบชั่วโมงขออนุญาตลงไลฟ์นะคะไลฟ์นี้จะ ขอโชว์ลายเสื้อเสื้อปัดเชียงรุ้งค่ะ อีกลายหนึ่งนะคะ สีครีม
ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเองก็มีการควบคุมตัว6ผู้ต้องหาร่วมกับหมอแอร์ด้วยนะทั้งหมด7 คนที่มีการแอบอ้างคลินิกสั่งยาที่บอกไป
สีครีมอีกลายจะเป็นลายสีแดงสดนะคะ เป็น
ท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากว่าการกระทำความผิดมีอัตราโทษสูงเกรงว่าจะมีการหลบหนีแล้วก็ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานซึ่งระหว่างเดินทางของผู้ต้องหาทั้ง6คนเนี่ยก็ไม่ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะคะก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่นำตัวขึ้นรถคุมขังไปฝากขังทันที
ลายดอกแบบปักเหมือนกันนะคะ อมชมพูใส่คู่กับผ้าถุงไทยเขินสีชมพูได้ค่ะ อันนี้เป็นเสื้อพื้นสีครีมลายที่ 4 นะคะให้ดูลายใกล้ๆนะคะเป็นลายสีแดงสดนะคะเป็นดอกแบบปัก
ทีนี้พนักงานสอบสวนก็มีการควบคุมตัว4คนด้วยกันก็จะมีนายอุริยลักษณ์
ดอกสีชมพูสีเหลืองนะคะหวานๆค่ะ
นางสาวนันทพัฒน์นายปกรณ์แล้วก็นายอรชุน 4 ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาร่วมกันจำหน่ายวัตถุออกฤทธิ์ในประเภท 2โดยไม่ได้รับอนุญาตและสมคบกันกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดส่วนอีก2 ผู้ต้องหาที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้ก็คือข้อหาครอบครองวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท2ประเภทที่2โดยไม่ได้รับอนุญาตยื่นคำร้องฝากขังต่อศาลครั้งแรกเป็นเวลา12วันนะคะเนื่องจากว่าต้องสอบปากคำพยานอื่นๆเพิ่มอีก 50 ปาก
ลายที่ 4 ค่ะพื้นสีครีมด้านหลังตกแต่งประมาณนี้ค่ะลายรอบตัวเลย คู่กับผ้าถุงสีครีมได้นะคะ อันนี้ลายที่ 4 นะคะพื้นสีครีม โอ้โห โอ้โห
แล้วก็ต้องรอผลการตรวจประวัติอาชญากรผู้ต้องหาด้วยรอผลตรวจพิสูจน์เรื่องของยาเสพติดและของกลางอื่นๆพร้อมกับขอคัดค้านการประกันตัวเช่นกันเนื่องจากว่าคดีนี้อัตราโทษสูงถ้าเกิดปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยเกรงว่าผู้ต้อง
ต่อไปนะคะเสื้อเชียงรุ้งสีชมพูค่ะคู่กับผ้าถุงไทยเขินสีชมพูนะคะ
ค่ะนุ่มคืนตัวได้ดีมากและยังช่วยลดการตื่นกลางดึกด้วยค่ะมันนุ่มจนอยากให้ทุกคนส่งต่อเองอะเพราะเขาทำจากแอร์นะคะดรโชวาลูกข่าว
ชมพู ต่อไปจะเป็นสีขาวนะคะลายใหม่ สีขาวจะมี 2ลายนะคะอันนี้ลายแรกเป็นลายสีชมพูอ่อนค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะ
มีคนเนี่ยที่เป็นที่ถูกจับมาเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าทีมงานของเขาก็จะนำยากล่องนี้สมมติว่ามีออเดอร์สั่งมาปั๊บก็จะเอายาตรงเนี้ยที่สั่งเสร็จตำรวจไปส่งไปที่คอนโดแห่งหนึ่งที่วังทองหลางหลังจากนั้นตัวเองเมื่อไปส่งเสร็จแล้วก็ยืนดู
ลายสีชมพูอ่อนค่ะ ให้ดูลายใกล้ๆนะคะเป็น สีชมพูอ่อนดอกแบบปักนะคะ เป็นพื้นสีขาวด้านในอัดกาวเรียบร้อยค่ะด้านหลังค่ะลายรอบตัวนะคะ
ยืนดูแล้วก็ตั้งไรเดอร์ธรรมดาพอตั้งไรเดอร์มาปุ๊บอ่ะมารับเสร็จเรียบร้อยไรเดอร์ก็จะนำส่งไปอีกที่หนึ่งพอไปที่หนึ่งคือมี3 ทอดด้วยกันนะครับล่าสุดก็ส่งไปที่สันทางก็ตำรวจก็แน่ใจว่าอ่ะอันนี้เป็นผิดกฎหมายแน่นอนหมอแอร์มีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอนก็
รอบคอรอบแขน คู่กับผ้าถุงเชียงตุงสีชมพูค่ะ หวานๆ ตอนนี้ จับแมทคู่กับผ้าถุงนะคะ เฉพาะเสื้อ 1990 นะคะ
เข้าเจอยาแซงเป็น
flash sale เหลือเวลาอีกแค่
นะครับแล้วก็คลินิกก็เปิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆส่งชื่อคน
10 กว่านาทีนะคะ หมดแล้วหมดเลยลด 10%ค่ะ
ที่เป็นลูกค้าตอนนี้ก็จับกระบวนการได้ตอนนี้ตำรวจอาจจะเขาบอกว่าสันนิษฐานว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของเว็บพนันออนไลน์ด้วย
ลายใกล้ๆนะคะลายใหม่หมดแล้วหมดเลยนะคะสีชมพูอ่อน ต่อไปนะคะ
คือตอนนี้เขากำลัง
อ๋อเหรอ
พื้นสีขาวลายสีเขียวอ่อนลายมาใหม่ค่ะ
จะไปฟันข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการฟอกเงินต้องลองดูว่าเรื่องนี้จะมีประเด็นต่อเรื่องยังไงหลายคนก็กลัวแหละว่าคดีนี้แบบอยู่ดีๆเป็นประเด็นขึ้นมาตอนนี้แล้วสักพักมันจะเงียบไปมา
มันจะเงียบไปไหม
คนก็จะกลัวว่าคดีจะไม่มีความ
ถูกต้องครับ
อ่ะท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ได้ดูไทยรัฐนิวโชว์ไหมฮะถือเป็นอีกหนึ่งข่าวเป็นสถานการณ์ไรเดอร์คนหนึ่งขับรถหนีด่านตำรวจที่สน.
ลายสีเขียวนะคะ คู่กับผ้าถุง colorful หวานมากค่ะ อันนี้พื้นสีขาวนะคะลายใหม่ลายสีเขียวอ่อนนะคะ
ปทุมวันคือปกติเนี่ยมารยาทในการเข้าด่านคือคุณจะต้องเบารถช้าที่สุดถูกต้องไหมเมื่อวานเนี้ยกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ครับเราไปดูคลิปกันสักนิดหนึ่ง
ลายสีเขียวอ่อนพื้นสีขาวด้านในอัดกาวเรียบร้อยค่ะ ลายเทปใกล้ๆเป็นลายดอกแบบปักนะคะสีชมพูสีส้มสีโอรสค่ะแบบ colorful หวานๆนะคะคู่กับผ้าถุงสีชมพูประมาณนี้เลยค่ะ
หลังมีคลิปวิดีโอเนี่ยเผยแพร่จากเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ที่เถินข่าวสินะฮะ แสดงภาพตำรวจเนี่ยวิ่งตามกระชากรถจักรยานยนต์ของไรเดอร์ครับจนผู้โดยสารหญิงเนี่ยตกรถศีรษะกระแทกพื้นฮะได้รับบาดเจ็บต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลขณะที่ไรเดอร์เนี่ยบาดเจ็บที่หัวเข่า
ด้านหลังนะคะเทปรอบตัวนะคะ ลายเทปเป็นดอกแบบปักหมดเลยนะคะ เสื้อเป็นทรงแบบเสื้อปัดค่ะ
นี่อันนี้คือผมจะบอกว่า
ทรงแบบเชียงรุ่งเชียงรุ้ง 12 ปันนานะคะเป็นลายเทปแบบปัก
จะต้องดึงกันขนาดนี้ไหม
แต่ก็ง่ายๆเราก็ต้องเข้าใจตำรวจไหมว่า
ค่ะ ใครอยากดูตัวไหนแจ้งได้นะคะ
ไม่เข้าใจแต่เขาก็บอกว่ามัน น่าจะมีวิธีการอื่นที่มันดีกว่านี้ไหมคือเข้าใจแหละ
flash sale หมดเวลาแล้วนะคะ
ว่าตำรวจเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบทำให้คนที่อยู่บนรถตกลงมา
flash sale เฉพาะในไลฟ์ลด 10% ค่ะ ลด 10% นะคะถ้าซื้อแยกเสื้อกับผ้าถุงก็ลดไปเลย 20% ค่ะ
แต่ด้วยความที่พอมันดึงอย่างเงี้ยแล้วผู้หญิงที่นั่งข้างหลังอ่ะเขานั่งข้างเขาไม่ได้นั่งคล่อมดังนั้นโอกาสที่เขาจะเสียหลักนะคะ
flash sale นะคะ เดี๋ยวยังไงมาไลฟ์ใหม่นะ